มื้อสำคัญในการปั้นหุ่นต่อให้เราไม่หิวก็ต้องกินนะครับเฮ้ยสองมื้อนี้สำคัญมากนะซึ่งผมมาย้ำบ่อยหลายคลิปมากเลยนะครับก็คือมื้อก่อนออกกำลังและมื้อหลังออกกำลังนะครับในเวของการปั้นหุ่นสองมื้อนี้ขาดไม่ได้จริงๆนะครับการที่เรากินมื้อก่อนออกกำลังก็คือการที่กินเพื่อให้เรามีแรงในการออกกำลังในการเล่นเวทในการทำอะไรหลายๆอย่างที่มันค่อนข้างหนักโอเคไหมครับกินก่อนออกกำลังสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงรอให้เขาย่อยก่อนจะได้เป็นพลังงานให้เราเอาไปใช้ได้แล้วคุณจะเห็นผลดีมากๆเลยและพอเราออกกำลังกายหนักๆเสร็จปั๊บนั่นแปลว่าร่างกายต้องการช่วงให้เราเติมสารอาหารดีๆแบบด่วนจีแล้วนะครับคือเนี่ยมันคือช่วงเวลาทองคำเลยหลังออกกำลังกายเสร็จปั๊บเนี่ยก็คือต้องกินเลยครับมื้อหลังออกกำลังกายโอเคไหมครับดังนั้นสองมื้อนี้ขาดไม่ได้ต่อให้ก่อนออกกำลังกายเรามีความรู้สึกว่าโอ้ยเราไม่ค่อยหิวไม่ค่อยอยากกินเลยก็ต้องกินครับต่อให้ออกกำลังกายเสร็จมีความรู้สึกว่าโอ้ยตอนนี้ก็ยังไม่อยากกินนะยังไม่ทันจะหิวเลยก็ต้องกินครับเพียงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่หิวจริงๆคุณก็ควรที่จะหาตัวช่วยที่จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าการกินของคุณมันง่ายขึ้นก็คือเป็นอาหารเบาๆไม่ต้องหนักมากเช่นอาจจะเป็นกล้วยสักหนึ่งลูกกับหาโปรตีนอีกสักหนึ่งอย่างเช่นอาจจะเป็นนมไฮโปรตีนอาจจะเป็นเวย์โปรตีนอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรก็ได้ที่มีโปรตีนสูงๆหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารก็ยังได้แม้กระทั่งมื้อหลังออกกำลังกายก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกเราไม่หิวไม่หิวจริงๆก็กินแบบนี้แหละได้เบาๆแต่ขออย่างเดียวแค่ว่าอย่าขาด ต้องมีนะครับต่อให้เรารีบเร่งแค่ไหนก็ต้องมีครับดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าแพลนตารางเวลาในการกินของเราเอาไว้ถ้าเกิดว่าเรามีกิจวัตรประจำวันอะไรที่มันอาจจะแบบว่าผิดพลิกโผอะไรอย่างเงี้ยครับก็อ่ะพกกล้วยสักหนึ่งลูกติดตัวไว้อาจจะเป็นขนมปังสักหน่อยก็ได้แล้วก็หาโปรตีนอีกสักแหล่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับได้โอเคไหมถ้าเกิดว่าคุณไม่หลุดสองมื้อนี้ผมกล้าการันตีเลยว่าคุณสามารถเห็นผลลัพธ์จากการปั้นหุ่นได้ดีมากๆถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ